กว่าพ่อจะอนุญาตลุ้นแบบแย่ วันนี้ไหนๆก็เป็นวันหยุดทั้งที งั้นก็ต้องเต็มที่สักหน่อย นี่ก็ใกล้จะ5 โมงแล้ว เราออกไปจ่ายตลาดกันดีกว่า ลุงนิดเดี๋ยวมานะคะ จัดเตรียมสถานที่รอเลย โอเค รีบไป เดี๋ยวจะค่ำพ่อจะดุเอา เฟยอวีได้ยินจึงถามเธอขึ้นมา พ่อดุขนาดนั้นเลยเหรอ ก็มีบ้างค่ะ แม้จะดุแต่ท่านก็มีเหตุผล ต่อให้ท่านจะดุแค่ไหน หนูก็ไม่โกรธหรอกค่ะ อาจจะมีบางทีที่พ่อก็เข้มงวดไป จนชีวิตดูน่าเบื่อ มีแต่เรียนกับทำงาน เธอทำงานด้วย วันหยุดก็แวะไปช่วยพ่อเป็นครั้งคราว ปกติวันนี้ก็ต้องไป แต่อยากพักผ่อนเลยขอหยุดค่ะ เฟยอวีได้ยินคำตอบของเธอก่อนที่เขาจะเก็บมาคิด เด็กตัวแค่นี้ต้องทำงานและเรียนไปด้วย คงจะเหนื่อยน่าดู งั้นเพื่อเป็นการตอบแทนที่เธอช่วยหาที่พักให้ ต้องทำดีและดูแลเธอสักหน่อย วันนี้อยากกินอะไรอยากทำอะไรเป็นพิเศษ บอกพี่ได้เลย จริงเหรอคะ อืม เขาพยักหน้าขึ้นลง หนูอยากคุยและรู้จักพี่มากกว่านี้ ก็คุยอยู่นี่ไง ไม่ใช่แบบนั้น แล้วเป็นแบบไหน เธอหยุดคิดไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดออกมา ไม่มีอะไรค่ะ ก็คุยปกตินั่นแหละ ถ้าพูดออกมาตอนนี้ เขาคงไม่ชอบแน่เลย หรือจะต้องรอให้เรียนจบม.6 ก่อนนะ แต่มันจะนานไปไหม ป่านนี้พี่เขาคงจะมีแฟนแล้วก็ได้ ค่อยหาเวลาเหมาะๆบอกเขาละกัน งั้นเราไปกันเลยดีกว่า เดี๋ยวจะค่ำ ทั้งสองคนขับรถเพื่อไปซื้อของที่ตลาด ระหว่างที่อยู่ในรถ เธอก็นำกระดาษและปากกามาจดรายการต่างๆ ที่จะซื้อขีดเขียนอย่างจริงจัง ทำอะไร เขาถามด้วยความสงสัย จดรายการอาหารและสิ่งที่จะซื้อค่ะ ชายหนุ่มเห็นก็ส่งยิ้มให้เธอนำมือที่ว่างขึ้นมาลูบที่ผมของเด็กสาวอย่างอ่อนโยน เธอรู้สึกได้ว่ามีบางอย่างอุ่นๆอยู่บนศีรษะของเธอ จึงหยุดมือที่กำลังเขียน หันหน้า จ้องมองคนด้านข้างที่กำลังอมยิ้มโดยไม่ได้คิดอะไร ทว่าการที่เขาแสดงออกแบบนี้ กลับทำให้เธอรู้สึกถึงความอบอุ่นใจ เธออยากเข้าสวมกอดร่างนั้นเต็มที อยากเข้าซุกที่อกของเขา มันคงเป็นอะไรที่ดีมากๆ ได้เพียงแต่นึกคิดในใจ เธอหันมองเขาอยู่นาน จนคนถูกมองรู้สึกได้ว่ามีคนกำลังจ้องอยู่ จึงหันนั่งมาดู เห็นดวงตากลมโตคู่นั้น จ้องเขาอย่างไม่กระพริบตา รอยยิ้มอ่อนๆของเธอ ส่งยิ้มมาจนคนพบเห็น แทบไม่อยากละสายตา เด็กน้อยนี่ ยิ้มแล้วก็น่ารักดี ก่อนจะซักถามเด็กสาว มองอะไร ไม่เคยเห็นหรือไง เคยสิ คะ ให้มองหน่อยก็ไม่ได้ มองได้แต่อย่ามองนาน ทำไมล่ะ จริงๆ หนูอยากมองทั้งวันทั้งคืนเลย ทั้งคืนเลยเหรอ ชายหนุ่มตกใจไม่ได้ยินคำพูดนั้น คือหนูพูดผิดค่ะ เธอยิ้มกลบความอายเมื่อสักครู่ แล้วไม่มีหนุ่มๆมาจีบบ้างหรือ ไม่มี เอ๊ะ ทำไมถึงได้ถามแบบนั้นล่ะ พี่บอกหนูยังเด็ก จะมีใครมาจีบล่ะคะ ก็แค่อยากรู้ งั้นไม่ถามคำถามพวกนี้ก็ได้ ไม่ไม่ไม่ค่ะ ถามถามมาเลยค่ะ หนูตอบทุกอย่างค่ะ เขาพูดทำแซวไปอย่างนั้น แต่สาวน้อยกลับคิดจริงจัง กลัวว่าเขาจะไม่อยากรู้เรื่องของเธออีกเลย แล้วพี่มีแฟนยังคะ ยังเลย เมื่อได้ยินคำตอบ รอยยิ้มเจ้าเล่ห์ของเธอก็ปรากฏอยู่ที่มุมปาก พึงพอใจกับคำตอบของเขาอย่างยิ่ง พี่โตขนาดนี้ไม่มีแฟนได้ยังไงคะ พี่ไม่มีแฟน แต่พี่มีคนคุยเยอะนะ อะไรนะคะ คนใจร้าย ล้อเล่น ล้อเล่น ทำไม อิจฉาพี่หรอ ก็มีบ้าง แต่อีกไม่นานหนูก็คงจะมีคนมาจีบและอาจจะมีแฟนก็ได้ เรียนให้จบม.6 ก่อนเถอะ ไม่จบก็มีได้นะคะ ไม่ถือ เป็นเด็กแก่แดดนะเรา ขณะที่เธอกำลังจะกลับมาเขียนอีกครั้ง ปากกาในมือก็พลันตกหล่นไปอยู่ใต้เท้าฝั่งคนขับ ด้วยที่ไม่ได้คิดอะไร สาวน้อยก็พรวดพราดก้มลงไปหยิบทันทีทำให้ร่างกายและหน้าอกของเธอสัมผัสกับขาของเขาตามแรงโยกของรถที่กำลังเคลื่อนที่ จนเขารู้สึกได้ทันที มือของเธอก็บังเอิญสัมผัสกับเป้ากางเกงของเขาทำให้แท่งนั้นถูกปลุกขึ้นอีกครา ชายหนุ่มจึงรีบเบรกรถจอดที่ข้างทางโดยเร็ว ก้มสบตาสาวน้อย ที่เงยหน้ากำลังจะลุกขึ้นไปนั่งที่เดิม เฟยอวีมองใบหน้าจิ้มลิ้มสำรวจไปที่ปากและซอกคอของเธอ คิ้วของเขาก็ขมวดเล็กน้อย ลูกกระเดือกนั้นกระดกขึ้นลงอย่างช้าๆ เผลอกลืนน้ำลายหลายครั้ง ก่อนจะยิ้มให้เธอราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทำไมไม่บอกพี่ก่อน จะได้หยุดรถ เห็นพี่ขับอยู่เลยไม่อยากรบกวน พลันนึกคิดในใจ เด็กนี่ เธอรู้ไหม ยิ่งทำแบบนี้ ถือเป็นการรบกวนยิ่งกว่า เขาถอนหายใจเบาๆ เมื่อได้ยินคำตอบของเธอ ถึงกลับไม่มีอะไรจะพูดต่อ เธอหยิบปากกาที่ตกนั้นมาเขียนต่อ โดยไม่รู้ว่าการทำแบบนี้อาจทำให้ผู้ชายเสียสติได้ ไม่ช้าเขาก็ขับรถออกจากที่นั่นอย่างไว จนมาถึงตลาดแห่งหนึ่งในตัวเมือง สาวน้อยรีบลงจากรถพร้อมเขา ทั้งคู่เดินจ่ายตลาด เธอรีบหยิบสิ่งของตามรายการที่จด วันนี้เราจะทำหม้อไฟทะเลกันค่ะ ได้สิ เลือกตามสบายเลย ชายหนุ่มจ่ายตังค์แล้วช่วยเธอถือของเต็มไม้เต็มมือ เขาสั่งร้านค้าให้เอาของที่สั่งไว้ไปส่งที่รถ นั่นอะไรคะ เครื่องดื่ม ผู้ใหญ่ต้องดื่มใช่ไหมคะ ใช่ แค่สังสรรค์เท่านั้น เป็นเรื่องปกติ ถ้าหนูดื่มเท่ากับว่าหนูเป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ จะบ้าหรือ ไม่เกี่ยวกันเลย ต่อให้เธอดื่มจนเมา เธอก็ยังเป็นเด็กอยู่ดี แล้วดื่มไม่ได้ด้วย เพราะอายุไม่ถึง 18 ปี ห้ามดื่ม นี่ก็จะกลายเป็นพ่ออีกคนแล้วมั้ง อยากได้มาเป็นแฟนนะคะ ไม่ได้อยากได้มาเป็นพ่อ เธอบ่นพึมพำในใจ เสียดายจังเลย อยากลองบ้าง ผู้ใหญ่เขากินอะไรแบบนี้ ถ้าเรากินก็ยังเป็นเด็กในสายตาของเขาอยู่ดี วันนี้ฉันจะไม่ใช่เด็กอีกต่อไป